ค่ะสำหรับโครงการ 84 ตู้ยานะคะ 84 พรรษา สู่ 84 โรงเรียน เป็นโครงการที่บริษัทเมอร์คประเทศไทยนะคะได้จัดทำขึ้นเพื่อที่ว่าเราจะมอบตู้ยาค่ะให้กับ 84 โรงเรียน ซึ่งอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะคะเราเป็นโครงการต่อเนื่อง 3 ปีนะคะซึ่ง ทางเมอร์คเองเนี่ยก็ทำงานร่วมกับมูลนิธิรักไทยนะคะซึ่งเราทำงานร่วมกันมาเป็นเวลากว่า 9 ปีแล้ว สำหรับประโยชน์ที่ได้รับแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องๆเองที่อยู่ในโรงเรียนนะคะหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่อยู่ในชุมชนนะคะที่ได้รับประโยชน์จากการใช้ตู้ยาหรือความรู้ในเรื่องการใช้ยาแล้ว พนักงานของเราเองอะค่ะที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของยาเนี่ยเขาจะได้มีความรู้สึกว่าเขาได้ใช้ศักยภาพ แล้วก็ความรู้ความสามารถของเขาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อชุมชนอย่างจริงจังนะคะเพราะว่านอกจากพนักงานจะให้ความรู้เรื่องยาแล้วเนี่ยเขาก็ยังต้องนั่งในการที่จะต้อง ประดิษฐ์ตู้ยาเองด้วย เพื่อมั่นใจได้ว่าน้องๆเนี่ยจะได้ประโยชน์สูงสุด จากการที่เราได้ไปเนี่ยค่ะต้องบอกว่าโรงเรียนที่เราไปเนี่ยจะอยู่ไกลมากนะคะอย่างที่แม่แจ่มอย่างเงี้ยค่ะในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งการเดินทางค่อนข้างลำบาก ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเป็นการที่เราได้เห็นเลยว่า ในฐานะที่เราเป็นพนักงานของบริษัท โดยเฉพาะเป็นบริษัทที่เรามีโอกาสที่ได้ช่วยเหลือคนนะคะเมื่อเรามองเห็นว่าเรามีโอกาส ดังนั้นเนี่ยเราเห็นน้องที่ด้อยโอกาส จึงทำให้พนักงานเนี่ยค่ะมีความรู้สึกว่าเราโชคดีจังเลยนะที่เราได้มาอยู่ในที่ที่เราเป็นผู้ให้กับผู้อื่นด้วย ดังนั้นเนี่ยค่ะเมื่อเขารู้สึกว่าเขาเป็นผู้ให้ เวลาที่กลับมาทำงานนะคะ พนักงานเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเรามีกำลังใจ เรามี แรงจูงใจที่จะทำกลับมาปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ทำงานให้ดีขึ้นค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราไปถึง 14 โรงเรียนแล้วนะคะในประเทศไทยในส่วนของภาคเหนือก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือที่จังหวัดหนองคายค่ะ ค่ะในฐานะที่บริษัทนะคะเป็นผู้สนับสนุนโครงการ เรารู้สึกประทับใจแล้วก็พึงพอใจกับ ความสำเร็จของโครงการนี้นะคะ เพราะว่าเรียกได้ว่าโครงการตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นโครงการที่ทำแล้วเสร็จสิ้นเลย แต่เป็นโครงการที่เรียกว่าต่อเนื่องอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยหากยาในตู้ยาเนี่ยหมดแล้ว ทางบริษัทก็ยังสนับสนุนโดยการที่จะ เติมยานะคะให้กับน้องๆนะคะและที่สำคัญที่สุดโครงการเหล่านี้เนี่ยเป็นโครงการที่พนักงานเป็นคนที่คิดขึ้นมาเองนะคะว่าเราน่าจะใช้ศักยภาพของเราในการช่วยสังคมได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้นะคะเมื่อประเทศไทยครบรอบ 20 ปีนะคะซึ่งโครงการต่อไปก็คือ 20 Community Development นั่นก็คือว่าเราจะไปพัฒนาในอีก 20 โครงการในประเทศไทยนะคะเพื่อที่ว่าพนักงานทั้งหมด 200 กว่าคนเนี่ยจะได้มีโอกาสได้เข้าร่วมในทุกๆ โครงการค่ะ